สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันศุกร์ที่ 6 มิถุนายน 2025 วันนี้คิดถึงนักบุญนอแบร์พระสังฆราชนะครับก็มีประวัติของท่านที่พอจะนำมาสู่กันฟังดังนี้นะครับก็บอกว่านอแบร์แกนเป็นผู้ดีมีสกุลของเมืองซันเทนในประเทศเยอรมนีหลังจากที่ได้ใช้ชีวิตทางโลกอยู่ระยะหนึ่งแล้วท่านก็กลับใจบวชเป็นพระสงฆ์และได้กลายเป็นนักเทศน์จาริกไปตามที่ต่างๆในเรื่องนี้ท่านได้เป็นผู้นำหน้านักบุญฟรังซิสซิซีและนักบุญดอมินิโก ท่านเป็นนักปฏิรูปที่ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่ง อันสอดคล้องกับที่พระสันตะปาปาเกรกอรีที่ 7 ได้ทรงมีพระประสงค์จะทำการรื้อฟื้นปรับปรุงพระศาสนจักรเป็นต้นให้พระศาสนจักรได้รับอิสระจากอำนาจทางฝ่ายบ้านเมืองในเรื่องนี้ท่านได้เริ่มที่ตัวท่านเองก่อนโดยปลดเปลื้องตัวท่านออกจากความสัมพันธ์ทั้งสิ้นทางการเมืองต่อจากนั้นท่านได้ใช้วิธีการเดียวกันนี้กับบรรดานักบวชโดยได้สอนแบบอย่างชีวิตที่ปลอดภัยจากการแทรกแซง ของพวกเจ้าขุนมูลนายและดังนี้เองก็ได้ให้กำเนิดคณะเรมอนตราแตนต่อมาท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระสังฆราชของเมืองมักเดบูร์ในประเทศเยอรมนีนักบุญนอแบร์ได้รับเอาการปฏิรูปของพระสันตะปาปาเกรกอรีที่ 7 มาใช้กับสังฆมณฑลของท่าน โดยได้พยายามยกฐานะชีวิตของนักบวชและพยายามปลดปล่อยพระศาสนจักรให้เป็นอิสระจากพวกเจ้านายทางโลก นะครับนี่เป็นบทบาทที่สำคัญที่ท่านได้ทำนะครับ ก็ พี่น้อง ในคำภาวนาในข้อปฏิบัติที่เราควรจะได้ข้อคิดจากชีวิตของท่านด้วยก็คือขอให้เรามีความสัมพันธ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับ พระสังฆราชกับคุณพ่อเจ้าวัดกับ กันและกันนะครับเราทุกคนต้องเป็นหนึ่งอันเดียวกันนี่เป็นความปรารถนาของพระศาสนาจักรอยู่แล้วและพระเยซูเจ้าเองก็มาขอให้เราได้เป็นหนึ่งเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันนี่สำคัญนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันโดยมีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางนะครับ ความเป็นหนึ่งเดียวกันนี้เองก็จะช่วยให้เราได้มีความใกล้ชิด สนิทสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริงอย่างลึกซึ้งด้วยนะครับและก็บอกว่าข้าแต่พระเจ้าโปรดอำนวยพระพรนำทางให้กำลังใจและบันดาลความศักดิ์สิทธิ์ให้กับผู้นำของเรานะครับจะเป็นพระสันตะปาปาจะเป็นพระสังฆราชจะเป็นพระสงฆ์เจ้าวัดอะไรก็ตามมันก็ขอพระจิตเจ้าขอพระเป็นเจ้าอำนวยพระพรอวยพรให้ท่านนั้นมีกำลังใจและมีพระพรที่จะนำบรรดาประชากรของพระเจ้าให้ก้าวเดินไปอย่างดีแล้วก็มีความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องมันก็หลายครั้งก็มีการเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี มีนักบวชมีพระสงฆ์มีผู้ที่บอกว่าเป็นนายชุมบาลเนี่ยบางทีก็เป็นที่สะดุดด้วยเหมือนกันทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรเห็นแก่ตนเอง เอาแต่ใจตนเองอะไรก็มีเยอะแยะนะครับมีเยอะแยะอันนี้ก็เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นในบรรดา ความเป็นจริงของพระศาสนจักรก็ขอให้เราได้ภาวนาขอให้เราได้ช่วยกันดูแลช่วยกันที่จะทำให้เกิดสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ถูกและก็เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นผู้นำต่างๆนะครับจะเป็นพระสังฆราชพระสงฆ์หรือว่านักบวชก็ตามนะครับและอีกข้อหนึ่งก็บอกว่าข้าแต่พระคริสต์เจ้าโปรดให้นายชุมพบาลที่ดีของเรานั้นก็คือพวกผู้นำต่างๆนั้นว่านั้นทำงานอย่างเข้มแข็งทำงานอย่างเข้มแข็งเพื่อจะสามารถนำพาฝูงแกะฝูงชุมพาคือบรรดาพี่น้องคริสตชนเนี่ยไปในหนทางที่ถูกต้องและนำไปสู่หนทางที่จะรับพระพรนิรันดรได้นะครับนี่เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องภาวนาต่อไปและสุดท้ายก็บอกว่า ขอให้บรรดาพระสังฆราชโดยความสัมพันธ์กับพระสันตะปาปา ช่วยกันเป็นผู้นำในการปฏิรูปพระศาสนจักร ไปในทางที่ถูกที่ควรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยนี้ซึ่งก็สังคมก็เปลี่ยนไปเยอะแยะเลยนะครับความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าก็เปลี่ยนไปก็ทำให้มีผู้คนนั้นก็ไม่ได้สนใจใยดีในศาสนา จะว่าทุกศาสนาก็ได้น้อยลงทำให้มีผู้คนที่ปฏิเสธศาสนา ประกาศตนเองว่าตนเองไม่มีศาสนานั้นก็เป็นจำนวนมากขึ้นนะครับเป็นพันกว่าล้านคนอะไรในโลกนี้ในประชากรที่มีอยู่ 7,000 ล้านคนโดยประมาณเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้ก็ขอให้เราได้ทำให้ชีวิตของเรานั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลผู้อื่นผู้ที่ดูแลฝูงแกะของพระเจ้าจะเป็น ที่บอกไปแล้วนะครับบรรดาพระสังฆราชพระสงฆ์นักบวชเป็นต้นนะครับก็ขอให้ ทำหน้าที่นั้นด้วยความซื่อสัตย์และก็ ขอพระพรจากพระเจ้าส่วนเราก็ภาวนาขอพระพรจากพระเป็นเจ้าเพื่อท่านเหล่านั้นเพื่อผู้นำของเราจะได้ เป็นผู้นำที่ดีผู้นำที่กล้าหาญผู้นำที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องโดยการนำของพระจิตเจ้าและด้วยการเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ